ดูดวงชาวราศีตุล พ้นวันที่สิบมกรานะครับเดี๋ยวรู้นะดวงจะเกิดอะไรขึ้น โชคชะตาบุญกุศลวาสนาตำแหน่งดวงชะตาของท่าน ตำแหน่งดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งบุญ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดวงชะตาจะเปิด นะครับจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังแต่เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาไม่หยุดหย่อน นะผมปัญหาต่างๆเข้ามามีเกณฑ์ชะตาปะทะ นะปะทะกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร สิบเหรียญโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นเกิดขึ้นในดวงชะตา ดวงชะตานี้ใช่กลัวใครซะที่ไหน ครับอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะผมให้ท่านออกเดินทางได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ พระราชาแห่งเหรียญนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายสองถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดี จังหวะดีๆเข้ามาไม่หยุดหย่อนปีศาจหมู่มารนางมารร้าย คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาให้ท่านระแวดระวัง นะผมโชคชะตานี้ควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเกิดขึ้นในโชคชะตา แล้วคุณควรที่จะต้องปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันในตำแหน่งดวงชะตา นะครับทางด้านเรื่องโชคลาภนะผมดวงนี้มีโชคลาภเงินทองและมีตำแหน่งโชคลาภเงินก้อนใหญ่ ครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะเปิดดวงจะเปิด นะครับผมแสงสว่างส่องแสงมาต้องมีสัญญาณสัญลักษณ์บอกกล่าวเล่าสิบว่าดวงชะตานี้กำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีแล้วสิบเหรียญโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตายืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี รายได้จะสูงเป็นพิเศษ ด้วยบุญกุศลวาสนาฟ้าผ่าลงมาดังเปี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านสังเกตให้ดีตกตำแหน่งบุญเมื่อไหร่จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา จะร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับสิ่งดีงามบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุน ครับดวงชะตาจะเปิด ผมให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น สายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ครับดวงชะตานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะครับ นะผมให้วางแบบแผนประเพณีมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลอย่ามองใกล้ๆในช่วงชะตานะครับทำอะไรก็ทำให้สุดนะไปอะไรไปที่ไหนก็ทำให้เต็มที่ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะผมคนอิจฉาให้ร้ายมีไหมมีนะผมในช่วงชะตาเข้ามาประเดประดังเลย นะครับแต่พ้นวันนี้ไปถือว่าเป็นวันดีฤกษ์งามยามดีนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาจะเปิดท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น สิ่งที่จะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิต นะผมนำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน จิตใจที่อ่อนโยนนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วครับ ครับท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้นส่งคลิปให้กับท่านนะครับท้ายคลิปเราฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีตุลประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลนั้นเปรียบเสมือนการเดินทางผ่านสะพานที่เชื่อมระหว่างความฝันกับความเป็นจริง ท่านจะพบว่าตนเองกำลังยืนอยู่ณจุดที่ต้องใช้ทั้งสติปัญญาและความสมดุลในการตัดสินใจ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ติดตัวมาแต่กำเนิดของราศีนี้ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังหมุนเวียนรอบตัวท่าน พร้อมที่จะนำพาสู่บทใหม่ที่น่าตื่นเต้น ด้านการงาน จังหวะแห่งการก้าวกระโดด ในมิติของการงาน เดือนนี้ชาวราศีตุลจะเหมือนนักดนตรีที่กำลังเล่นบทเพลงสำคัญบนเวทีใหญ่ ท่านจะได้รับโอกาสที่จะแสดงความสามารถที่แท้จริงของตนเอง โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของเดือน อาจมีโครงการใหม่หรืองานท้าทายที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์และความละเอียดรอบคอบ ซึ่งเป็นจุดแข็งของท่าน ลองจินตนาการว่าท่านเป็นสถาปนิกที่กำลังออกแบบสะพานข้ามแม่น้ำ ทุกองค์ประกอบต้องสมดุล ทั้งความแข็งแรง ความสวยงาม และความใช้งานได้ จริงการงานในช่วงนี้ก็เช่นกัน ท่านจะต้องหาจุดสมดุลระหว่างความรวดเร็วกับความถูกต้อง ระหว่างการทำงานเดี่ยวกับการทำงานเป็นทีม สำหรับท่านที่ทำงานประจำ อาจมีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างองค์กร หรือได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ที่ต้องใช้ทักษะด้านการประสานงานและการสื่อสาร ยกตัวอย่างเช่น หากท่านทำงานในแผนกการตลาด อาจได้รับโอกาสเป็นหัวหน้าทีมในแคมเปญใหม่ที่ต้องประสานงานข้ามแผนก หรือหากท่านอยู่ในสายงานบริการ อาจได้รับมอบหมายให้ดูแลลูกค้า วี ไอ พี ที่ต้องการความละเอียดอ่อนและความเอาใจใส่เป็นพิเศษ อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางเดือนอาจมีความตึงเครียดเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชา ปัญหาอาจเกิดจากความเข้าใจผิดในการสื่อสาร หรือมุมมองที่แตกต่างกันในการแก้ปัญหา ณ จุดนี้ความสามารถในการฟังและเข้าใจมุมมองของผู้อื่นจะเป็นกุญแจสำคัญ ท่านควรใช้ทักษะทางการทูตที่เป็นเอกลักษณ์ของราศีตุลในการเป็นสื่อกลางและหาทางออกที่ทุกฝ่ายพอใจ สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำงานอิสระ เดือนนี้เหมาะกับการขยายเครือข่าย การสร้างพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ หรือการเจรจาข้อตกลงสำคัญ ลองนึกภาพว่าท่านเป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ และได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้จัดจำหน่ายเมล็ดกาแฟคุณภาพสูงที่เสนอราคาพิเศษ หรือได้พบกับนักออกแบบที่สนใจตกแต่งร้านให้มีเอกลักษณ์มากขึ้น โอกาสเหล่านี้จะนำมาซึ่งการเติบโตในระยะยาว อย่าลืมว่าท่านควรระมัดระวังการตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไป โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนที่อาจมีข้อมูลบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจน ให้เวลากับตนเองในการพิจารณาทุกแง่มุมอย่างรอบคอบ เหมือนกับการชั่งน้ำหนักให้สมดุลบนตราชู ไม่รีบร้อนแต่ไม่ชักช้าเกินไป ด้านการเงิน การสร้างฐานที่มั่นคง ด้านการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้ เปรียบเสมือนการเพาะปลูกสวนที่สวยงาม ท่านกำลังอยู่ในช่วงของการวางรากฐานที่แข็งแรงเพื่อการเติบโตในอนาคต โชคลาภทางด้านการเงินมีแนวโน้มที่ดี แต่จำเป็นต้องมีการวางแผนและความอดทนรอคอย รายได้หลักของท่านมีเสถียรภาพ และอาจเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษจากผลงานที่โดดเด่น หากท่านเคยคิดว่างานหนักที่ทำมาตลอดไม่มีใครเห็น เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้าเริ่มมองเห็นคุณค่าของท่าน อาจมาในรูปแบบของการขึ้นเงินเดือน การได้รับคอมมิชชั่นพิเศษ หรือข้อเสนองานใหม่ที่มีค่าตอบแทนที่สูงขึ้น อย่างไรก็ตาม ท่านอาจพบว่ามีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือน อาจเป็นเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน รถยนต์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เสียหาย ยกตัวอย่างเช่น เครื่องซักผ้าที่ใช้มานานอาจมีอาการเสีย และต้องเรียกช่างมาซ่อม หรือรถยนต์ต้องเข้าศูนย์บริการเพื่อเปลี่ยนชิ้นส่วนที่หมดอายุการใช้งาน สถานการณ์เหล่านี้แม้จะสร้างความกังวลใจ แต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและควรมีเงินสำรองไว้รองรับ สำหรับเรื่องการลงทุน เดือนนี้เหมาะกับการศึกษาข้อมูลและวางแผนมากกว่าการลงมือทำ หากท่านสนใจลงทุนในหุ้น กองทุน หรือสินทรัพย์อื่น ๆ ควรใช้เวลาทำความเข้าใจอย่างละเอียด อ่านรายงานวิเคราะห์ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และประเมินความเสี่ยงที่ตนเองยอมรับได้ อย่าตัดสินใจจากอารมณ์หรือคำชักชวนจากผู้อื่นเพียงอย่างเดียว ให้ใช้เหตุผลและวิจารณญาณที่เป็นจุดแข็งของท่าน การออมเงินในช่วงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง แม้จะมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ท่านควรวินิจฉัยตนเองและแยกแยะระหว่างความต้องการกับความอยาก ยกตัวอย่างเช่น การซื้อเสื้อผ้าสวยๆสักชุดเพื่อเป็นรางวัลให้ตนเองก็ไม่เป็นไร แต่การช้อปปิ้งจนเกินตัวเพราะเห็นลดราคาอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด ลองตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน เช่นเก็บเงินไว้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน เพื่อสร้างบอกนับพิภัยทางการเงิน โอกาสทางการเงินอาจมาจากทางที่ไม่คาดคิด เช่นมีคนแนะนำงานพิเศษที่สามารถทำนอกเวลา หรือได้รับข้อเสนอให้เป็นที่ปรึกษาในโครงการระยะสั้น สำหรับท่านที่มีงานอดิเรกที่สามารถสร้างรายได้ เช่นการถ่ายภาพ การวาดรูป การทำขนม เดือนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการพัฒนามันเป็นรายได้เสริม ด้านความรัก การเต้นของหัวใจกับความสมดุล สำหรับชาวราศีตุลที่โสด เดือนนี้เปรียบเสมือนการเปิดหน้าต่างใหม่ที่มองเห็นทิวทัศน์สวยงาม โอกาสในการพบรักมีสูงมาก โดยเฉพาะในช่วงแรกและช่วงท้ายของเดือน ท่านอาจพบเจอคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่ได้คาดคิด อาจเป็นในงานสังสรรค์ของเพื่อน การอบรมสัมมนา ร้านกาแฟประจำ หรือแม้กระทั่งบนแอปพลิเคชันออนไลน์ คนที่จะเข้ามาในชีวิตท่านอาจเป็นคนที่มีความคิดเป็นระบบ มีความรับผิดชอบ และให้ความสำคัญกับรายละเอียด อาจเป็นคนที่ทำงานในสายงานที่ต้องใช้ความรอบคอบ เช่น engineer นักบัญชี นักออกแบบ หรือครู สิ่งที่จะดึงดูดใจท่านคือความจริงใจและความมั่นคงในตัวตนของเขา หรือเธอ ไม่ใช่การแสดงออกที่ฉูดฉาดหรือโอ้อวด การสนทนาจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสัมพันธ์ในช่วงนี้ ท่านจะรู้สึกดึงดูดกับคนที่สามารถพูดคุยเรื่องลึกๆ มีมุมมองที่น่าสนใจ และเคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง ยกตัวอย่างเช่น อาจพบคนที่นั่งข้างๆในร้านหนังสือ และเริ่มพูดคุยกันเรื่องหนังสือที่กำลังอ่าน จากการพูดคุยเล็กๆ น้อยๆ อาจพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้ อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจหรือให้หัวใจตกหลุมรักเร็วเกินไป ใช้เวลาทำความรู้จักกันอย่างจริงจัง สังเกตการกระทำมากกว่าคำพูด และฟังเสียงจากภายในใจของตนเอง หากมีสัญญาณเตือนหรือรู้สึกไม่สบายใจ อย่าเพิกเฉย ให้ความสำคัญกับสัญชาตญาณของตนเอง สำหรับชาวราศีตุลที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาของการเสริมสร้างความเข้าใจและความลึกซึ้งในความสัมพันธ์ คู่รักของท่านอาจกำลังเผชิญกับความกดดันหรือความท้าทายในชีวิต และต้องการความเข้าใจและการสนับสนุนจากท่าน การเป็นผู้ฟังที่ดี การให้กำลังใจและการอยู่เคียงข้างโดยไม่มีเงื่อนไข จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรงยิ่งขึ้น อาจมีบางช่วงที่ท่านรู้สึกว่าคู่รักไม่เข้าใจท่าน หรือไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ท่านคิด แทนที่จะเก็บความรู้สึกไว้ในใจหรือโกรธเงียบ ให้เปิดใจพูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์ ใช้คำพูดที่อ่อนโยน แต่ตรงไปตรงมา อธิบายความรู้สึกของท่านโดยไม่กล่าวหาหรือโจมตี ยกตัวอย่างเช่น แทนที่จะพูดว่า คุณไม่เคยมีเวลาให้ฉันเลย ลองพูดว่า ฉันคิดถึงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันแค่สองคน และอยากมีเวลาแบบนั้นมากขึ้น สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นถัดไป เช่นการมั่นหมาย การแต่งงาน หรือการมีลูก เดือนนี้เหมาะกับการพูดคุยกันอย่างจริงจังเกี่ยวกับอนาคต ความคาดหวัง และการวางแผนร่วมกัน อย่าเพิ่งรีบเร่งตัดสินใจ แต่ก็อย่าเกรงกลัวที่จะพูดคุยเรื่องสำคัญเหล่านี้ การมีความชัดเจนตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยป้องกันความเข้าใจผิดในอนาคต กิจกรรมที่ทำร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันได้ดี ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรูหรา การทำอาหารด้วยกันที่บ้าน การเดินเล่นในสวนป่าตอนเย็น การดูหนังที่ทั้งคู่อยากดูมานาน หรือแม้กระทั่งการนั่งคุยกันก่อนนอน ก็สามารถสร้างความทรงจำอันมีค่าได้ โดยสรุปแล้ว เดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลเต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายที่จะทำให้ท่านเติบโตในทุกมิติของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ท้าทาย การเงินที่ต้องการวางแผน หรือความรักที่ต้องการความจริงใจและความเข้าใจ จงใช้ความสามารถพิเศษในการหาจุดสมดุลและความยุติธรรมของท่าน ในการนำทางชีวิต และอย่าลืมว่าทุกความท้าทายคือบันไดที่นำไปสู่ความสำเร็จ เชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในกระบวนการ และจงก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจและความหวัง